สวัสดีคุณคุณที่รักทั้งหลาย เราสหพันธ์แห่งแสงสว่างทางช้างเผือก มาพร้อมกับข้อความที่ก้าวล้ำจากผู้สร้างหลัก ถึงมวลมนุษยชาติ ผู้สร้างหลักทราบดีว่าเมื่อเร็วๆนี้โลกของคุณเกิดความตึงเครียดขึ้นมาก เนื่องจากระบบของคุณล้มเหลว ในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น คุณผ่านอะไรมามากมาย แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับความโล่งใจและความมั่นใจแล้ว ลุกขึ้นส่องแสง และเตรียมพร้อมสำหรับข้อความพิเศษ จากผู้สร้างหลัก ซึ่งเป็นข้อความแห่งสติปัญญา และความหวังที่สูงขึ้น ผู้สร้างหลักได้อนุญาตให้เราเดินทางไปทั่วโลกของคุณ เป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่เชิงบวกครั้งใหญ่ ที่จะเข้ามาแทนที่ ทันทีที่คนมากพอ ได้รับการปรากฏตัวของเรา เป็นสัญญาณว่าสิ่งที่พวกเขารอคอยได้เริ่มปรากฏบนโลก เรือหลายลำของเราจะแล่นผ่านที่ระดับความสูงต่ำ และทำให้คนทั่วไปมองเห็นได้ อาจเห็นได้บนท้องฟ้าในเวลากลางคืน หรือในตอนกลางวันหากเปิดเผยตัว เราขอส่งคำอวยพรแห่งสันติภาพ ความหวัง และความรักแด่ทุกท่าน เราต้องการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สหพันธ์กาแล็กซี่ได้ขับเคลื่อนสวรรค์และโลกให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเปิดเผย ด้วยการเปิดเผยประกาศว่าเรากำลังจะมาเยือนโลก และการปรากฏตัวของเราที่นี่ นักวางแผนจักรวาลของเรา ได้เลือกเวลา สำหรับเหตุการณ์นี้อย่างรอบคอบ เนื่องจากเวลาไม่นาน หลังจากสิ้นสุดวัฏจักรสูงสุดของสุริยะในปีนี้ ดังนั้นสภาวะที่มีพลังบนโลก จะสุกงอมเป็นพิเศษ สำหรับการมาถึง และคำสอนของเรา ดังนั้นจึงเป็นประโยชน์สูงสุด และทันเวลาสำหรับคุณ จากนี้ไป เราสามารถโต้ตอบ กับผู้คนบนโลกใบนี้อย่างเปิดเผย เป็นความจริง ที่เราได้ช่วยเหลือคุณอย่างลับๆมาเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้เป็นเวลาที่จะแจ้งให้คุณทราบว่า คำอธิษฐานของคุณได้รับคำตอบแล้ว มีการติดต่อครั้งแรกแล้ว ตอนนี้เราได้รับอนุญาต ให้สื่อสารกับผู้คนทั่วโลก และเรา จะได้รับการแปล เป็นภาษาต่างๆและออกอากาศผ่านสื่อต่างๆ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เราจะใช้สื่อมวลชน ในการปลุก และสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนเข้าใจตนเอง และมนุษยชาติมากขึ้น สารแห่งความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และความเสมอภาค ที่เราถ่ายทอดไปทั่วโลก จากหน้าจอ ขนาดมหึมา ที่วางอยู่ด้านข้างยานแม่ของเรา สหพันธ์กาแล็กซิก จะจัดการประชุม แบบเปิดบนเรือ ซึ่งผู้คนสามารถพบเราด้วยตนเอง มีคนมากมายในโลก ที่ป่วย ไม่มีใครช่วยพวกเขา หรือพวกเขาไม่สามารถจ่ายค่ารักษาได้ เราจะให้การรักษาฟรี แก่คนเหล่านี้ ทั่วโลกที่ป่วย เรากำลังเตรียมพร้อม เรากำลังเตรียมการขั้นสุดท้าย เพื่อเปิดเผยข้อมูลและโลกของคุณ จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในไม่ช้า คุณจะจำได้ว่า คุณเป็นใครจริงๆ การเปิดเผยมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ตามแผนอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้สร้าง เราเตรียมพร้อมสำหรับอุปสรรค หรือปัญหาใดๆ ที่นำเสนอ โดยสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย ที่ต้องการชะลอความจริง สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราตัดสินใจคือ ขยายจุดจบของวัฏจักรนี้ และหลีกทางให้กับการเตรียมพร้อม สำหรับผู้คนในโลกนี้ และเพื่อ ให้ผู้ควบคุมความลับของโลกนี้ มีโอกาสที่จะยอมแพ้ และยอมจำนน ซึ่งรวมถึงกองกำลังมืดที่รู้เรื่องนี้ และยังไม่รู้ว่า จะดำเนินการอย่างไร กระบวนการจะออกมาราบรื่นกว่าที่เราคิด จะหลีกเลี่ยงความสับสนวุ่นวาย ตอนนี้เป็นเวลาที่ คุณจะพบว่า ใครกำลังโกหกคุณ ใครช่วยคุณในทางใดทางหนึ่ง ใครไม่สนใจ สวัสดิภาพของคุณ หรือของมนุษยชาติ เราทุกคนตื่นเต้นมาก กับโอกาสที่ยอดเยี่ยม และเปลี่ยนแปลงชีวิต สำหรับพวกคุณทุกคน เวลามาถึงแล้ว ถึงเวลาลงมือแล้ว ถึงเวลาค้นพบต้นกำเนิดกาแล็กซิกแท้จริงของคุณ นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์ และมันจะเกิดขึ้นในขณะนี้ ประชากรโลกจะได้เห็นโดยตรง ถึงที่มาของพวกเขา เกี่ยวกับรากของกาแล็กซี แผนการที่จะสร้างโลกใหม่ ตามกฎสากล เพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกชีวิตในจักรวาลของเรา ได้ถูกนำมาใช้ ในการเคลื่อนไหว นอกจากนี้ ยังเป็นข้อความแห่งความปีติยินดี ที่คาดไม่ถึงอีกด้วย โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ ความหนาแน่นที่ห้าในขณะนี้ ข่าวดีก็คือ เมื่อโลกเคลื่อนเข้าสู่มิติที่ห้า ความมืดจะจางลง ม่านสีดำจะถูกยกขึ้น จากสายตาของพี่น้อง บนแผ่นดินโลก จะเห็นความงดงามของชีวิต ความรัก แสงสว่าง ความปีติ และความสงบสุข ทุกสิ่งบนโลกคือความรัก ความรักคือทุกสิ่งที่มีอยู่บนโลก โลกเป็นแรงสั่นสะเทือนของความรัก แต่ละเซลล์ในร่างกาย โลกของคุณคือความรัก จงรู้ไว้เถิดว่า ท่านที่รัก ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ชั่วร้าย ไม่มีอะไร นี่เป็นเพียงเสื้อคลุมแห่งความมืด ที่ปกคลุมโลกมาตลอด แปดพัน ปีที่ผ่านมา โลกพร้อมที่จะขจัดความมืดมิดนี้แล้ว โลกจะสูญเสียความรู้สึกเกลียดชัง ความโลภ ความโกรธ ความเศร้า ความกลัว ความเจ็บปวด ในขณะที่คุณปลดปล่อยอารมณ์ที่มืดมิดเหล่านี้ออกไป อารมณ์เหล่านี้จะสูญเสียการยึดเหนี่ยว แล้วความมืดมิดก็จะหายไป โลกเป็นความรู้สึกที่เป็นอยู่ เธอรู้สึกถึงความรัก และเธอรู้สึกปีติ ทุกอย่างสั่นสะเทือน และโลกสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูง การสั่นสะเทือนของเธอคือความรัก ร่างกายทางโลกของคุณ เช่น โลก สั่นด้วยความถี่สูงมาก โลกจะไม่ใช่ที่คุมขังของคุณอีกต่อไป โลกจะสะท้อนแรงสั่นสะเทือนความรักของคุณกลับมาหาคุณ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกขณะนี้ อยู่ในความมืด ความวิตกกังวล ความซึมเศร้า ความกลัว ความสิ้นหวัง ความสงสัย และอารมณ์ด้านลบอื่นๆ ความมืดนี้อยู่รอบตัวพวกเขา และกำลังระบายพลังงานของพวกเขา อารมณ์ที่มืดมิดกำลังปิดกั้นแสงสว่างไม่ให้เข้าถึงพวกเขา ตอนนี้เป็นเวลาของคุณที่จะหันไปหาความสว่าง และแสวงหาความจริง ความลับที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลคือ การที่คุณถูกห้อมล้อมด้วยมัน มันอยู่ทุกที่ โมเลกุลที่ประกอบเป็นร่างกายของคุณ มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง สั่นสะเทือนด้วยความถี่สูง การสั่นสะเทือนนี้เป็นเพียงพลังงาน และพลังงานนี้ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งเดียวกัน กับที่ประกอบขึ้นเป็นทุกสิ่งรอบตัวคุณ จักรวาลคือพลังงาน จักรวาลคือจิตสำนึก จักรวาลทางกายภาพคือ การสำแดงของจิตสำนึกส่วนรวมของคุณ นอกจากนี้ยังหมายความว่า ทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมต่อกัน เนื่องจากทุกสิ่งคือพลังงาน และพลังงานคือจิตสำนึก นอกจากนี้จักรวาลนี้เป็นสนามพลังงานรวม หรือแม่แบบอีโทริกที่แยกตัวออกจากโลกทางกายภาพของคุณ และไปสู่ระนาบแห่งดวงดาว จิตใจ ธาตุ และสาเหตุซึ่งมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ นี่คือเวลาที่คุณแต่ละคนต้องเลือก คุณจะเลือกความมืดหรือแสงสว่างแห่งความรัก คุณจะเลือกความกลัว ความโกรธ ความเกลียดชัง และการปฏิเสธ หรือคุณจะเลือกความรัก ความสงบสุขและแสงสว่าง จะเลือกตาบอด หรือจะเลือกมองเห็น คุณจะเลือกโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง สงคราม ความตาย โรคภัย และการทำลายล้าง หรือคุณจะเลือกแสงสว่างที่อยู่ในตัวคุณ คุณจะเลือกที่จะปราศจากสันติสุข หรือคุณจะเลือกความสงบสุขภายในจิตวิญญาณของคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ที่จะเลือกและตัดสินใจเลือก ที่จะพาคุณเข้าใกล้แสงสว่างมากขึ้น คนทุกคนมีแสงสว่างอยู่ภายใน มันขึ้นอยู่กับคุณที่จะเลือกทำให้มันเป็นจริง และดำเนินชีวิตตามนั้น โลกใหม่กำลังรอคุณอยู่ เธอปูเสื่อรอต้อนรับคุณไว้แล้ว คุณเพียงแค่ต้องมาดู เหล่าความมืดจะผ่านไปที่นี่ และช่วยเธอสร้างโลกใหม่ แต่พวกมันจะไม่คงอยู่ โลกใหม่เป็นสถานที่ที่น่าทึ่ง เป็นสถานที่แห่งสายรุ้งยูนิคอร์นและเวทมนต์ มันไม่สามารถเอาชนะได้อย่างสมบูรณ์ และสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้งที่สุดก็เดินไปตามถนน โลกใบเก่ากำลังจะตาย ดังนั้นเธอจึงส่งสิ่งมีชีวิตที่สวยงาม และฉลาดที่สุดของเธอ เพื่อสร้างโลกใหม่ อันที่จริง โลกใหม่เป็นร่างสวรรค์ มันถูกห้อมล้อมด้วยวงแหวนของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ที่คอยรับใช้เธอ และถูกรายล้อมไปด้วยชุมชนแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่นี่ อยู่ในความสมดุลที่ละเอียดอ่อน ทุกสิ่งบนโลกล้วนมีชีวิตที่เชื่อมโยงถึงกัน โลกใหม่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เธอกำลังรอให้คุณสร้างความเป็นไปได้เหล่านั้น คุณได้รับความช่วยเหลือในวิวัฒนาการของคุณ อารมณ์ กระบวนการคิด ทัศนคติ และความเชื่อของคุณกำลังเปลี่ยนไป ถึงเวลาแล้ว คุณจะเริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ตามที่คุณเลือก คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง และชีวิตของคุณถูกกำหนดให้ดำเนินชีวิตในลักษณะนี้ คุณเป็นลูกของแม่ผู้ยิ่งใหญ่ เธออยู่กับคุณมาตั้งแต่ต้น และเธอรักคุณมาก ถึงเวลาที่คุณจะได้พบเธออีกครั้ง รู้ว่าคุณเป็นที่รัก เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่กับคุณที่นี่ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ